สวัสดีครับ วันนี้เรามาแกะกล่อง P80 Teclast P80 ที่ อัปเกรดเป็น ที่ทางร้านอัปเกรด ให้เป็น P85 ในราคาประหยัดเพียง 2,000 กว่าบาท เรามาดูว่า เขาแถมอะไรมาบ้าง แล้วก็มีอะไรให้มาบ้างในราคาในแท็บเล็ตราคา 2,000 กว่าบาท สินค้าเพิ่งจะมาส่ง รองรับภาษาไทย teclast P85 ราคา 2,001 บาท สั่งมาจากจีน สินค้า รอประมาณ 1 สัปดาห์ หีบห่อถือว่าดี เดี๋ยวเรามาแกะดู ข้างในกันเลย นี่ก็เปิดออกมาก็เจอตัวเครื่อง แล้วก็ที่รอง ด้านใน ก็จะมีสายชาร์จ เป็นพอร์ต Type A to Type C แล้วก็มีหัวชาร์จแถมมาให้ 5 โวลต์ 2.5 แอมป์ มีหัวชาร์จ สายชาร์จแถมมาให้ แล้วก็คู่มือ เป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็ใบรับประกัน ส่วนของแถมมีขาตั้งแท็บเล็ตแถมมาให้ แล้วก็มีหูฟัง แล้วก็มีถาดใส่ซิม 3 ขนาดแถมมาให้ด้วย แล้วแถมปากกาด้วย ภายในกล่องก็จะมีมาให้แค่นี้ กับแท็บเล็ตราคา 2,000 กับอีก 1 บาท เดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องกันเลย ตัวเครื่อง ไม่หนาแล้วก็ไม่บาง แต่ก็ไม่หนักเท่าไหร่ น้ำหนักกำลังดี ติดฟิล์มมาให้จากโรงงานแล้ว ทางด้านล่างเป็นรูลำโพง แบบ ยาวทั้งหมดเลย ส่วนด้านซ้าย ไม่มีอะไรว่าง ส่วนทางด้านขวา จะเป็นปุ่ม power แล้วก็ปุ่มเพิ่มลดเสียง ส่วนด้านบน มีรูหูฟังมาให้ รูหูฟัง 3.5 แล้วก็ ที่ ใส่ซิม แกะไงเอ่ย แล้วก็มีพอร์ต Type C ส่วนด้านหลัง ติดฟิล์มติดสติกเกอร์มาให้ด้วย จับแล้ว ไม่เป็นรอยนิ้วมือ เป็น teclast P85 ตัวเครื่อง เปิดแล้ว มีแบตเหลืออยู่ให้มา 37% เดี๋ยวเราลองมาตั้งค่ากันตัวเครื่อง มี ภาษาไทยด้วย เริ่ม เดี๋ยวเราตั้งค่า Wi-Fi กันก่อน น้ำหนักตัวเครื่องถือมือเดียวถือว่า มีน้ำหนัก ควรจะถือสองมือดีกว่า เดี๋ยวลอง เซตเครื่องให้ดูก่อน จะ แบตจะหมดก่อนหรือเปล่าไม่รู้ เชื่อมไม่ได้ ข้ามมาก่อนแล้วกัน เดี๋ยวให้ดูUI ของเครื่องก่อน แล้วเดี๋ยว เวลาใช้งานแล้ว เดี๋ยวจะกลับมารีวิวให้ฟังอีกทีนึง ใช้รหัสสิ้นคิดไปก่อน หน้าจอถือว่าโอเคเลยนะ ถือว่าใสใช้ได้เลย UI ถือว่าลื่นไหลดี ไม่ได้ขี้เหร่เลย เพียงแต่มันเปิด YouTube ให้ดูไม่ได้ เดี๋ยวลองกล้องให้ดู มืดเกินไป <laughs> เราต้องทำการ ใส่รหัสแล้วก็นั่นเครื่อง หากชอบคลิปนี้ให้กดติดตามและกดรูปกระดิ่งด้วยนะครับ